ตลอดระยะเวลา 16 ปีที่มูลนิธิทุนการศึกษาพระราชทาน ได้ดำเนินโครงการมาอย่างต่อเนื่องนั้น มีผลสำเร็จที่ชัดเจนตามที่รายงานให้ทราบ ด้วยความร่วมมือของ ทุกคนทุกฝ่าย รวมทั้งครูทุกท่าน ที่ได้ปฏิบัติงานมาอย่างเข้มแข็ง จึงขอแสดง ความชื่นชมและขอให้ท่าน ร่วมกันสนับสนุนและพัฒนาเยาวชนของชาติต่อไป อย่าได้ท้อถอย ย่อท้อ ส่วนนักเรียนทุกคนที่ได้รับทุนในปีนี้และปีก่อนๆก็เป็นที่น่าปลื้มใจมากที่แต่ละคน มีความอุตสาหะภาคเพียร ในการศึกษาเล่าเรียนและพัฒนาตนเองจนได้รับความสำเร็จอันน่าภาคภูมิใจ จึงขอแสดงความยินดี ด้วยอย่างยิ่ง และขอให้ทุกคนตั้งใจเรียน ตั้งใจทำงาน เพื่อสร้างสรรค์ความสำเร็จที่สูงขึ้น และร่วมกันพัฒนาชาติบ้านเมืองให้มีความเจริญมั่นคง และร่มเย็นเป็นสุข